สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกับรายการ Cutie Kitchen นะคะ มีนัดกันกับมินทุกๆวันเสาร์ค่ะ เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปทำอาหารหน้าตาน่ารักน่ารักกันนะคะ และเมนูในวันนี้ค่ะ เข้ากับเทศกาลที่ใกล้จะมาถึงสุดๆเลยนะคะ นั่นก็คือเทศกาลลอยกระทงค่ะ เมนูมันบดหมีน้อยนั่นเองนะคะ วิธีการทำนะคะ นอกจากจะไม่ยากแล้วนะคะ ยังเต็มไปด้วยคุณค่าและก็สารอาหารอีกด้วยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกท่านพร้อมกันแล้วเนี่ย ไปดูวิธีการทำและส่วนผสมกันเลยค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำมันบดหมีน้อยกันนะคะ เราก็จะเริ่มจากการนำมันฝรั่งนะคะ ที่นึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังอุ่นร้อนๆอยู่เลยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะ บดนะคะ เราจะต้องบดจนกว่าที่มันจะ เป็นเนื้อเลยนะคะ จะไม่เหลือเป็นชิ้นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีที่บดอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ส้อมได้นะคะ และเดี๋ยวตอนนี้นะคะ มินก็จะนำมันบดค่ะ แบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกเนี่ยนะคะ เราจะเอาไปปั้นเป็นตุ๊กตาหมีค่ะ ส่วนส่วนที่เหลือนะคะ เราจะเอาไปทำเป็นแบบครีมมี่นะคะ ปรุงรสค่ะ แล้วก็เอามาวางไว้บนจานนะคะ อันนี้ก็ เอาตักเก็บไว้นะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ประมาณนี้ค่ะ และเดี๋ยวส่วนนี้นะคะ เราจะมาปรุงรสกันค่ะ เริ่มปรุงรสกันเลยนะคะ เราก็จะเริ่มจากการใส่เกลือก่อนค่ะ ใส่ตามความชอบของเรานะคะ แล้วก็ใส่เนยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่อันนี้เป็นนมข้นจืดนะคะ อันนี้เราจะค่อยๆใส่ค่ะ ดูว่ามันเป็นปริมาณที่เราชอบประมาณไหนนะคะ เหลวมากข้นมากนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ มันก็จะค่อยๆใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ลองคลุกดูก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะมันบดของมิ้นนะคะ ก็เริ่มเป็นลักษณะครีมแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ มาเริ่มจากมันกันก่อนเลยนะคะ ที่จะปั้นน้องหมีนะคะ เราก็จะแบ่งมันค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนนี้ค่ะ เราจะเอาไปทำเป็นจมูกนะคะ แล้วก็หูของน้องหมีนะคะ เก็บไว้ก่อน ส่วนส่วนนี้นะคะ เห็นว่าน้องหมีนะคะ มีสีน้ำตาลใช่ไหมคะ เราก็จะเอาซีอิ๊วใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ ให้สีมันค่อนข้างที่จะเข้มขึ้นนิดนึง แล้วเราก็เริ่มที่จะคลุกเลยค่ะ แต่ว่าต้องระวังนะคะ ไม่ให้ใส่ซีอิ๊วเยอะเกินไป เพราะว่าพอถ้าเกิดว่ามันเหลวแล้วนะคะ เราก็จะปั้นไม่ได้นะคะ สีซีอิ๊วมันยังไม่สม่ำเสมอนะคะ เราก็จะปั้นให้มันเสมอทั่วทั้งตัวนะคะได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอามาปั้นกันค่ะ ก็เริ่มจากการปั้นบริเวณหัวก่อนนะคะ แล้วก็จะแบ่งออกมาแล้วก็เอาแรปห่อค่ะ ปั้นให้เป็นลักษณะกลมๆนะคะ แล้วก็ส่วนตัวค่ะ ทำเหมือนกันนะคะมาทำหน้าน้องหมีกันเลยนะคะ เราก็จะกดตัวสาหร่ายค่ะ คัดออกมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาติดลงไป แล้วตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำกระทงกันค่ะ ต้อนรับเทศกาลวันลอยกระทงที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ เราก็จะใช้แตงกวาค่ะ แล้วก็ใช้ที่กดอันนี้นะคะ กดลงไป เดี๋ยวมาดูกันว่าจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอามาตัด ชึบ นี่เป็นกระทงของน้องหมีนะคะ แต่ว่ายังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เพราะว่าเราจะทำธูปกับเทียนให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเอาเส้นสปาเกตตี้ทอดค่ะ มาจุ่มสีนะคะ อันนี้เป็นธูปค่ะ จุ่มสีชมพู ตอนนี้น้องหมีก็กำลังจะไปลอยกระทงแล้วค่ะ เราก็จะเอาตัวมันบดนะคะ ที่เป็นครีมนะคะ ใส่ลงไป พยายามปาดให้เรียบเสมอกันนะคะ พอปาดได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาไส้กรอกค่ะ ที่หั่นแล้วนะคะ เราจะหั่นให้เป็นลักษณะเท่าๆกันนะคะ มาวางค่ะ ที่จะทำให้เป็นที่ยืนนะคะ ของน้องหมีแล้วเราก็จะเอาน้องหมีนะคะ ลงไปนั่งค่ะ แล้วเราก็จะใช้ตัวป๊อกกี้เนี่ยนะคะ ทำเหมือนกับว่าน้องหมีเนี่ยกำลังตกปลาอยู่นะคะ เราก็ใช้ใบอะไรก็ได้ค่ะ ที่มีที่บ้านนะคะ มัดเอาไว้ค่ะ เป็นเชือกสำหรับตกปลานะคะ จากนั้นนะคะก็นำกระทงค่ะมาวาง แล้วก็สามารถตกแต่งนะคะด้วยผักต่างๆค่ะ มันบดหมีน้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ